สวัสดีครับ จะแนะนำในเรื่องของ การใช้งานตัวตู้ รุ่นประตูเดียวนะครับ สำหรับ control HK เก้าสิบ นะครับ วิธีการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูปุ่มต่างๆก่อนนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่ม power นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้คือตัวไล่ฝ้า แต่รุ่นประตูเดียวนี้เราจะไม่มีโปรแกรมนี้นะครับ เมนู default เราก็จะไม่มีเหมือนกันนะครับ ต่อไปเราใช้ปุ่ม Set อันนี้คือการตั้งค่าอุณหภูมิ เลือกอุณหภูมิขึ้นกับลงนะครับ แล้วก็หลอดไฟในตู้ นะครับ โอเค วิธีการตรวจสอบอุณหภูมินะครับ เรากดเซตค้างไว้ มันจะขึ้นคำว่า เอส ที นะครับ เรากดเซตอีกครั้ง อีกครั้งหนึ่งนะฮะ มันจะโชว์ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อันนี้คือการปรับตั้งค่าอุณหภูมินะฮะ อุณหภูมิสูงสุดที่เราตั้งค่าได้คือเราเปิดค่าไว้ที่ หก นะครับ อุณหภูมิต่ำสุด เราเปิดค่าไว้ที่ ศูนย์ องศานะครับ แต่ค่ามาตรฐานโรงงานเนี่ย เราจะตั้งไว้ที่ประมาณ สี่ องศาประมาณนี้นะครับ ในการเลือกใช้งานของอุณหภูมินะครับ